เมื่อโลกดิจิทัลไม่อยากเข้าใกล้ เพราะสัญญาณถูกจำกัดจากฟิล์มติดรถยนต์แบบเดิม
It's time to change.
ปลดปล่อยข้อจำกัดด้วย Lamina Digital Boost เทคโนโลยีฟิล์มกรองแสงเพื่อยานยนต์ยุคใหม่ กันร้อนกัน ยู วี เร็ว แรง ลื่น เสถียร บูสต์ชีวิตให้เป็นหนึ่งเดียวกับโลกดิจิทัล
Lamina Digital Boost. Boost up your life.